อิมินา ปุญญกัมเมนา ด้วยบุญนี้อุทิศให้ อุปัชฌายา guṇuttarā อุปัชฌาย์ผู้เลิศคุณ Ācariyūpakārā ca และอาจารย์ผู้เกื้อหนุน Mātā pitā ca ñātakā ทั้งพ่อแม่และปวงญาติ Suriyo candimarā ca สุริจันทร์และราชา Guṇavantā narāpi ca ผู้ทรงคุณหรือสูงชาติ Brahmamārā ca indā ca พรหมมารและอินทราช Lokapālā ca devatā ทั้งทวยเทพและโลกบาล Yamo mittā manussā ca ยมราชมนุษย์มิตร Majjhattā verikāpi ca ผู้เป็นกลางผู้จ้องผลาญ Sabbe sattā sukhī hontu ขอให้เป็นสุขสันต์ทุกถ้วนหน้าอย่าทุกข์ทน Puññāni pakatāni me บุญพ้องที่ข้าทำจงช่วยอำนวยสุภผล Sukhaṃ ca tividhaṃ dentu ให้สุขสามอย่างล้น Khippaṃ pāpetha vo mataṃ ให้รู้ถึงนิพพานพลัน Iminā puññakammena ด้วยบุญนี้ที่เราทำ Iminā uddisena ca และอุทิศให้ปวงสัตว์ Khippāhaṃ sulabhe ceva เราพลันได้ซึ่งการตัด Taṇhupādānachedanaṃ ตัวตัณหาอุปาทาน Ye santāne hīnā dhammā สิ่งชั่วในดวงใจ Yāva nibbānato mamaṃ กว่าเราจะถึงนิพพาน Nassantu sabbadā yeva มลายสิ้นจากสันดาน Yattha jāto bhave bhave ทุกๆภพที่เราเกิด Ujucittaṃ satipaññā มีจิตตรงและสติทั้งปัญญาอันประเสริฐ Sallekho viriyamhinā พร้อมทั้งความเพียรเลิศเป็นเครื่องขูดกิเลสหาย Mārā labhantu nokāsaṃ โอกาสอย่าพึงมีแก่หมู่มารสิ้นทั้งหลาย Kātuñca viriyesu me เป็นช่องประทุษร้ายทำลายล้างความเพียรจม Buddhādhipavaro nātho พระพุทธผู้บวรนาถ Dhammo nātho varuttamo พระธรรมที่พึ่งอุดม Nātho paccekabuddho ca พระปัจเจกพุทธสม Saṅgho nāthottaro mamaṃ ทบพระสงฆ์ที่พึ่งผยอง Tesottamānubhāvena ด้วยอานุภาพนั้น Mārokāsaṃ labhantu mā ขอหมู่มารอย่าได้ช่อง Dasapuññānubhāvena ด้วยเดชบุญทั้ง 10 ป้อง Mārokāsaṃ labhantu mā อย่าเปิดโอกาสแก่มารเทอญ